สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนชาว YouTube มาดูเจ้า มาร์คทู เขาจะมาตีป่ารับจ้างครับ ตีรายวันครับ น้ำมัน เจ้าของสวน วันละ หลักพันครับ นู่นคันหนึ่ง komatsu สองร้อยหรือเปล่า รุ่นหกหรือเปล่า มองไป อยู่ไกลครับ เดี๋ยวถ้าเดินไปใกล้ๆ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูครับ ดูคันนี้ก่อน ช่างก๊อฟเหมือนเดิมครับ ไปหาสองร้อยจะได้ถ่ายด้วยกันครับ รื้อทิ้งรื้อทิ้งเลยครับ ผมว่างานตีป่ามันเป็นงานไม่ค่อยหนักหรอกครับ ต้นไม้มันนี่มองดูนี่ป่านี้ต้นไม้ใหญ่มันไม่เยอะ วันละสี่พันน้ำมันเขามันก็พอเอาอยู่นะครับ รถร้อยยี่นะ เดือนหนึ่งก็ตกแสนสองแล้วนะครับ นี่เขาทำมาเป็นเดือนแล้วนะนี่ แต่ว่าคันหนึ่งมันไม่พอครับ น้ำมันเขาอีก ช่างก๊อฟลงมือเองครับ ไม่ ไม่ได้ปล่อยให้ลูกน้องมา ที่ ยี่สิบสี่ไร่ครับ ยี่สิบสี่ไร่ แมคโครพังไว้แล้วคันหนึ่งเอากลับไปแล้วครับ คันนี้มาใหม่ การตีป่านี่มันก็สูตรใครสูตรมันนะครับ ไหวพริบใครไหวพริบมัน งัดออกไหมช่างก๊อฟ อ้าวตูดกระดกแล้วครับ คันก่อนไม่รู้เขาลื้อยังไงนะนี่ <laughs> เอามาถมไว้ถมไว้ผมว่ามีลื้อไม่หมดแน่นอน คันคันเหลืองนี่ก็มาทีหลังนะครับ คันก่อนน่าจะเป็นรถเท่าแก่เอง เขาน่าจะเป็นเท่าแก่ อะไรสักอย่าง เป็นป่าแบบนี้ถ้าไม่รื้อเป็นหน้าเป็นหน้าไปมันจะ เอาไม่หมดนะครับนี่นี่ยังเหลือนะครับนี่อยู่ในนี้นี่ ก็เขาตีไปก่อน แล้ว มาร์คทูถ้า ระบบดีๆทุกวันนี้ก็ เขายังใช้ทำงานใหญ่ๆกันอยู่นะครับใน Mark ทู นี่ เป็นรถที่เร็วนะครับ เท่าแก่หลายท่านที่เขาดูแลรักษาได้ทุกวันนี้เขายังพิ้วๆเหมือนรถใหม่เลยนะ น่าจะ พี ซี สองร้อยรุ่นเจ็ดหรือเปล่าครับมัน ไม่ใช่รุ่นหกหรอก ดูหัวเก๋งแล้ว โอ้ยไม่ได้เอาหมวกไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาเลยครับ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายคลิปนะ แต่อยากลงมาถ่ายอยู่หลายครั้งอยู่แต่ว่ามันมีมีรถคนรู้จักอยู่ในนี้ครับนี่เพิ่งมาเหมือนกันครับ เอารถกระบะไปซ่อมแอร์ครับ ผ่านมาเจอพอดีเลย ก็ไม่เป็นไร สู้ครับสู้ แดดเปรี้ยง ฝนน่าจะตกตอนเย็น ถอนตอนี่ตีป่านี่ช่วงนี้นี่โอเคเลยครับ ตอเนี่ยมันเอาขึ้นง่าย เมื่อเช้าก็ก่อนออกงานก็เฟรมฉีกนะครับนะ รอยเชื่อม สองล้อนำฉีก เฟรมมันบางหมดแล้วครับ ไม่รู้ ทำไปยังไงมายังไงนะครับนี่เหลือไว้เป็นเกาะเป็นเกาะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับ คลิปนี้สวัสดีครับ